Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah! สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode ถังป๊อบคอร์นจาก Thor Love and Thunder สองค่ายเลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะ เรื่องนี้ออกทั้งสองค่ายเลย SF แล้วก็ Major นะครับ แต่ผมอะจัดมาแค่ชิ้นเดียวอันนี้เลยของ Major นะเป็นทรงหมวกของ Thor รุ่นใหม่สีทองน้ำเงินเห็นกันในตัวอย่างที่ สอง นะครับ ส่วนค้อน mjolnir เนี่ย ออกมาทั้งสองค่ายไม่ได้จัด เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยผมจัดของ Hasbro Marvel Legends Series อันนี้มาแล้วหนึ่งต่อหนึ่งมีไฟมีเสียงด้วย เคยรีวิวไปให้ดูแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ แล้วผมก็มีค้อนนะตั้งแต่รุ่นแรก mjolnir รุ่นปกติที่เป็นเหล็ก เอช ซี เอ็ม วาย อันนี้ด้วย นี่เลยก็เลยไม่ได้จัดนะค้อนที่เป็นถังป๊อบคอร์นมา มันเยอะแล้ว <laughs> แต่เก็บภาพมาฝากนะ ไปทั้งสองที่เลย SF ออกมาก่อน แล้วก็เมเจอร์เพิ่งออกมานะครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง หลักๆเลยขนาดนะ นี่เลยรูปนี้ครับนะขออนุญาตมาเรียบร้อยแล้วจากเพจ Easy Repaint นะครับ คนนี้เขาเป็นเซียนเจ้าพ่อตีบวกถังป๊อบคอร์นนะ ถังป๊อบคอร์นออกมาเมื่อไหร่เขาจะต้องไปจัดมาทำสีให้มันเหมือนจริงมากขึ้น และเขาก็จัดมาทุกแบบแล้ว มีตัว Hasbro ด้วยอันที่ใหญ่สุดสังเกตได้ เล็กสุดคือของ Major แล้วก็อันกลางเนี่ยคือของ SF นะครับ ขนาดตามนี้เลย คราวนี้ไปดูภาพที่ผมเก็บมาฝากให้ที่หน้าโรงหนังนะครับผม เริ่มจากของ SF กันก่อนเลยนะครับ SF เนี่ยราคาเซตนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถังเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหมือนสังกะสีอลูมิเนียมบางๆอ่ะ เป็นเหมือนอารมณ์กล่องดินสอสมัยก่อน ถ้าใครทัน เดี๋ยวนี้ก็น่ายังจะมีมาที่เปิดแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบเนี้ย ระบบเปิดแบบเดียวกันเลยนะครับ แอบบาง แบบบาง หยิบขึ้นเล่นแล้วตัวด้ามเนี่ย ด้ามจับเนี่ย มันจะโยกโยกหน่อย ตอนซื้อมาถ้าเกิดว่าได้จากโรงหนังต้องเอาด้ามมาใส่เองประกอบเอง แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเป็นเหมือนพลาสติกนะครับทำเป็นเหมือนภูเขาเป็นหินอะไรแบบนี้ สามารถแกะแยกออกกันได้ เหมือนที่เพจ Easy Repaint เขาทำแต่ตัวค้อน mjolnir เนี่ยจะมีเหมือนเป็นรูน็อตหรือว่าเป็นเดือยเนี่ยสี่รูนะตรงด้านใต้นะครับ ถ้าแกะออกมาแล้ว ข้อดีของ SF ก็คือมันเป็นเหล็กเท่ดี แล้วก็ขนาดมันเกือบเท่า หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สีที่ทำมาเนี่ยสวยเลยนะ สีลงมาแล้วก็ปั๊มลายมีเป็นแบบบุ๋มบุ๋มนูนนูนสามมิตินิดๆนะครับ แล้วก็สีฟ้าตรงที่เป็นเหมือนสายฟ้าเนี่ยสวยเลยนะ แจ๋ว เอส เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเซตนี้มาพร้อมกับแก้วที่เป็นลายนะ Thor กับ Mighty Thor นะครับ อยู่รอบแก้วด้วย แจ๋วเลยครับเซตนี้ ต่อมาครับของ Major กันบ้าง ของ Major ออกมาตัวค้อน mjolnir เนี่ย เล็กกว่า เอส เอฟ แล้วไม่ได้เป็นถัง popcorn เป็นแก้วน้ำนะครับ ตัวที่ปลายด้ามจะมีรู อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเมเจอร์มีหลอดยาวขนาดนี้ให้ดูด หรือว่าจะต้องยกดูดจากด้าม อันนี้งงๆเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้จัด ฐานกับตัวค้อนเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันแยกออกไม่ได้นะครับ ตัวค้อนเนี่ยแอบจะมีเหมือนหักนิดๆทรงไม่ตรงด้วย แล้วก็เล็กมากขนาดเล็กลงมานะเป็นแก้วน้ำอ่ะอืมข้อดีของเมเจอร์เลยจะสวยก็คือตรงที่ด้ามตรงรายรอบๆที่เป็นสีเงินพันขึ้นไปเนี่ย มันนูนออกมาเออมากกว่าของ เอส เอฟ เอส เอฟ อาจจะแค่นิดเดียวเอง อันนี้อาจจะสวยกว่าแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้เลยนะ ตัวค้อน mjolnir นะ เอส เอฟ เป็นถัง popcorn เมเจอร์เป็นแก้วน้ำนะ ขนาดต่างกันวัสดุต่างกันหมดเลยนะครับ ราคานะ เอส เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมเจอร์เนี่ยตอนแรก ห้าร้อย แล้วโดนเหมือนคนบ่นนะมั้ง แล้วก็ปรับลงมาถูกกว่าเหลือเท่านี้ Day one จัดไปตัวถังนี้นี่ที่จัดมาเหมือนกันเลยพูดเรื่องราคา วันแรกที่ไปซื้อ ห้าร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนราคาเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วมั้งแต่ สามสิบ บาทอ่ะไม่เป็นไรแต่งงมีการปรับราคา Day one อยากได้ก็แพงหน่อย <laughs> นะครับค้อนก็ตามนั้นเลยไม่ได้จัดมาอย่างที่เห็นใครอยากได้ก็ลองไปดูนะ วันนี้หนังเข้าน่าจะยังมีอยู่แล้วคนอาจจะซื้อหมดเกลี้ยงปกติแล้วมันจะเหลือพอสำหรับหนังวันรอบแรกนะครับ ก็ใครได้เห็นคลิปนี้ก็รีบไปจัดกันแล้วกันใครอยากได้อันไหนนะ ส่วนผมจัดอันนี้มาอย่างที่บอกว่าค้อนมีเยอะแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหมวกทรงใหม่นะครับ แล้วมันก็สวยดีเท่ดี แล้วขนาดมันก็ใหญ่ นี่คือของเมเจอร์วางคู่กันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปกับตัวเจ้าที่เป็นค้อนแก้วน้ำคือใหญ่กว่าค้อนเอออันนี้เจ๋งนะก็เลยตัดสินใจจัดอันนี้มานะครับ อันนี้เป็นถัง popcorn และแต่ใครซื้อแก้วน้ำที่เป็นค้อนก็ได้ popcorn นะ ใครซื้อถัง popcorn อันนี้ก็ได้น้ำเหมือนกัน แต่เมเจอร์ไม่ได้ทำแก้วน้ำที่เป็นลายเหมือน เอส เอฟ เป็นลายโปสเตอร์หนังอะไม่มีเป็นแก้วเมเจอร์ธรรมดา รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น ถังอันนี้ก็เป็นพลาสติกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆกัน ตัวหมวกสีทองโอเคระดับหนึ่งสีน้ำเงินลงสีมาพอใช้ได้นะ ก็ตามสไตล์ถัง popcorn นะครับผม เสียดายนะ ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งมันจะเท่มากเลยใส่เล่นได้อะไรแบบนี้ และตัวที่เป็นกล่องเนี่ยเหมือนเป็นเสา เออนะสีทองมา ข้างหน้าเนี่ยมีการปั๊มนูนออกมาเลยเป็นค้อน mjolnir แล้วก็เป็น Stormbreaker ข้างล่างก็เป็นลายลงมาเหมือนแอสการ์ดแล้วก็มี Marvel Studio Thor Love and Thunder นะครับ ส่วนด้านข้างข้างหนึ่งจะเป็นรูปพี่ทอของเราเนี่ยแหละถือ Stormbreaker นะครับสองรูป อีกด้านหนึ่งเป็นเจนฟอสเตอร์ Mighty Thor นะถือกับค้อน mjolnir ของเธอนะครับสองรูปเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นลายที่ทำเป็นเหมือนลายแอสการ์ดเนี่ยวิ่งรอบๆมา ก็สวยเลย ส่วนด้านใต้ครับผมนี่เลย Major Cineplex Exclusive Collection แล้วก็เป็น Thor Love and Thunder Only in Cinema แค่นี้ครับของลิขสิทธิ์แท้อ่าคราวนี้มาเปิดให้ดูกันครับ เปิดจากด้านหน้า โอ้ นี่ อ่ะ ก็เป็นเดือยพลาสติกล็อกเอาไว้ง่ายๆ แค่นี้ยกขึ้น ถังก็ใหญ่ระดับหนึ่ง อารมณ์จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากิน popcorn ลำบากหน่อย ทรงอารมณ์เอาไปใช้เป็นแจกันก็เท่ดีนะ แล้วถ้าเกิดใครสังเกตได้เนี่ย เห็นปุ๊บผมคิดถึงเลย ไอ้ขนมยี่ห้อเพสที่คนชอบสะสมกันอ่ะ อันเล็กๆ แล้วก็เป็นลูกอมอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีหัวพวก character อย่างเงี้ยที่เขาทำออกมาเนี่ย นี่คือแบบของเพสเลยเนี่ย แล้วก็เปิดแงบแงบอ่า นะครับ แน่นดีนะ มีคนถามว่าแยกชิ้นออกจากกันได้ไหมครับพี่หมวกกับกล่องได้นะ ข้างหลังมันเป็นเนี่ยเหมือนบานพับเป็นแค่นี้เอง เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูเลยก็ได้ครับ อืม มา ดูสิอ๋อ สลักล็อกอย่างนี้ น่าจะได้นะ หืม จะแตกไหมอะ <laughs> เสียวแตกจริงๆ ลองอีกทีนึงแล้วกัน ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกนะอ่ะพลาสติกก็แอบมันไม่ได้หนามาก เดือยมันมีสอดเข้าไปยังไง มันล็อกเข้าไปโอ้โห แข็งอยู่ ได้แหละ ใครอยากลองก็เสี่ยงดูแต่อาจจะมีแตกแตกและอาจจะลำบาก อันนี้ไม่ขอเสี่ยงขอเก็บไว้สวยๆ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ใต้หมวกถ้าแกะออกมามันจะเป็นรูแบบนี้นะ คือแกะออกมาแล้ววางโชว์เป็นหมวกอย่างเดียวก็ได้แหละนะครับ ก็สวยดีนะ มันก็เป็นรูอย่างเงี้ยแต่เอาไปใส่หัวเล่นไม่ได้ ใส่หัวโมเดลได้อยู่นะ แต่สเกลต้องใหญ่หน่อย <laughs> นะ ก็เจ๋งดีนะ ส่วนอันนี้ใครจะเอาไปโชว์ display ใส่ค้อนเล่นก็ได้นะ อย่างนี้ <laughs> จะกันค้อน อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย ก็เอาไปดัดแปลงเล่นกันครับ หรือใครไม่ทำอะไรผมก็กะโชว์ไว้แบบนี้แหละ เราไปตั้งอยู่คู่กับค้อนกับบวกกับคอลเลกชัน Thor ที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วกับถัง popcorn เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะที่ ten cave <laughs> เอาละแค่นี้เลยคลิปนี้สั้นๆนะครับ เอามาให้ดูกันนะกับถัง popcorn จาก Thor Love and Thunder แล้วก็ใครที่เป็นแฟน Marvel เอ็ม ซี ยู แน่นอนไม่พลาดกับ Thor ภาคนี้แน่นอนไปดูกันว่านะเรื่องราวอีกมากมายต่อกันไปจักรวาลนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าที่ ten cave House of Toys. Peace.